มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับทางด้านของกรมการกงสุลสัญจรค่ะที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับของขวัญจากกระทรวงการต่างประเทศโดยจะมีการมอบบริการดีๆนะคะให้กับพี่น้องประชาชน โดยกรมการกงสุลค่ะจัดหน่วยบริการทำพาสปอร์ตนะคะที่จังหวัดนราธิวาสค่ะพร้อมทั้งให้คำปรึกษาแนะนำในด้านต่างๆนะคะระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 พฤษภาคมนี้นะคะที่ศูนย์โอท็อปเทศบาลเมืองสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสโดยประชาชนสามารถ walk in นะคะไปทำเล่มได้เลยไม่ต้องจองคิวค่ะโดยต้องเตรียมเอกสารนะคะให้พร้อมโดยผู้ที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไปใช้บัตรประจำตัวประชาชนและก็พาสปอร์ตเล่มเดิมแต่ถ้าอายุคุณต่ำกว่า 20 ปีบิดามารดาคุณพ่อคุณแม่จะต้องไปเซ็นรับรองด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับการให้กรมการกงสุลสัญจรครั้งนี้ถือเป็นการบริการเฉพาะหนังสือเดินทางประเภทบุคคลทั่วไปเท่านั้นไม่รวมถึงเล่มของคนที่ทำงานด้านการทูตราชการพระภิกษุซึ่งสำหรับค่าธรรมเนียมนะคะ 1,500 บาทสำหรับเล่ม 10 ปีและ 1,000 บาทสำหรับเล่ม 5 ปีหากต้องการส่งเล่มเอกสารทางไปรษณีย์นะคะก็มีค่าบริการอีก 40 บาทซึ่งจะใช้เวลาในการดำเนินการจัดส่งประมาณ 1 สัปดาห์ค่ะโดยรายละเอียดสามารถเข้าไปดูได้ที่กรมการกงสุลหนังสือเดินทางประเทศไทยนะคะกรมการกงสุลค่ะกระทรวงการต่างประเทศนะคะหรือที่เพจ Facebook กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศค่ะ มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับทางด้านของกรมการกงสุลสัญจรค่ะที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับของขวัญจากกระทรวงการต่างประเทศโดยจะมีการมอบบริการดีๆนะคะให้กับพี่น้องประชาชน โดยกรมการกงสุลค่ะจัดหน่วยบริการทำพาสปอร์ตนะคะที่จังหวัดนราธิวาสค่ะพร้อมทั้งให้คำปรึกษาแนะนำในด้านต่างๆนะคะระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 พฤษภาคมนี้นะคะที่ศูนย์โอท็อปเทศบาลเมืองสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสโดยประชาชนสามารถ walk in นะคะไปทำเล่มได้เลยไม่ต้องจองคิวค่ะโดยต้องเตรียมเอกสารนะคะให้พร้อมโดยผู้ที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไปใช้บัตรประจำตัวประชาชนและก็พาสปอร์ตเล่มเดิมแต่ถ้าอายุคุณต่ำกว่า 20 ปีบิดามารดาคุณพ่อคุณแม่จะต้องไปเซ็นรับรองด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับการให้กรมการกงสุลสัญจรครั้งนี้ถือเป็นการบริการเฉพาะหนังสือเดินทางประเภทบุคคลทั่วไปเท่านั้นไม่รวมถึงเล่มของคนที่ทำงานด้านการทูตราชการพระภิกษุซึ่งสำหรับค่าธรรมเนียมนะคะ 1,500 บาทสำหรับเล่ม 10 ปีและ 1,000 บาทสำหรับเล่ม 5 ปีหากต้องการส่งเล่มเอกสารทางไปรษณีย์นะคะก็มีค่าบริการอีก 40 บาทซึ่งจะใช้เวลาในการดำเนินการจัดส่งประมาณ 1 สัปดาห์ค่ะโดยรายละเอียดสามารถเข้าไปดูได้ที่กรมการกงสุลหนังสือเดินทางประเทศไทยนะคะกรมการกงสุลค่ะกระทรวงการต่างประเทศนะคะหรือที่เพจ Facebook กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศค่ะ